ตู้รู้สึกตู้บนมั้ง
อะไรของมันวะมีแต่ตัวเหลืองๆเอ้ยได้ว่ะ
อันนั้นน่ะตัวตัวฟาร์มตังพี่
<laughs> ทีเดียวเลยว่ะ
แล้วก็ไอตัวต้นเกมก็จะมีอิจิโกะกับ
แปด
โกคูอ่ะ
ที่ต้องหาอะไรอีกวะโกคูมีแล้วอิจิโกะอิจิโกะตู้ล่าง
โกคูต้องสี่ดาวนะพี่
โกคูตู้ล่างเหรอ
โกคู ตู้บนไม่ใช่เหรอเอ้ยหรือว่าตู้ล่างตู้ตู้ล่างตู้ล่างพี่
ตู้ล่างมันเป็นโกคูแปดเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยจะได้ไหมเนี่ย
กับโกะให้ได้อิจิโกะสามดาวก็ได้
อิจิโกะเหรอ อ๋อมันมีเป็นดาวด้วยเหรอ
ใช่ต้น ใช่พี่ต้นเกมแบกโหดมากเลยอิจิโกะ
ลองดูดิ เฮ้ยโกคู สี่ดาวเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยโกคูสองตัวโอ้ยอิจิโกะโอ้ย เฮียละไอ้สัตว์ ไม่ใช่ละมึงหลอกหลอนกูปะเนี่ยมึงอยากให้กูเล่นเหรอ มึง
<laughs>
มึงหลอกหลอน
เฮ้ยพี่ดวงดี
มึงหลอกหลอนกูละไอ้สัตว์
ผมหมดไปสี่พันเพชรผมยังไม่ได้หาอะไรเลย
จริงดิ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงหลอกหลอนกูละไอ้สัตว์มึงอยากให้กูเล่นแหละกูรู้เกมไอ้เหี้ย
จริง ผมนั่งเปิดไอเชฟแปดเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ได้สักทีเนี่ย
แล้วพี่
เอ้ยได้แล้ว
แล้วพี่จะใส่ตัวไงวะ
อุ้ย
โอ
เข้าไปใน้ที่ข้างๆไอ้นั่นอะ
ย นี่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  มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอนี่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 ดูดูตัวดูตัว ไอ้เชี่ยโคตรตึงพี่ชาย โกคูสี่ดาวสองตัว
โอ้ยผมมีอยู่สิบตัวพี่
เลือกใส่เองเลยใช่ไหมเอาโกคูตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับพี่ โกคูอิจิโกะแล้วก็โจเชฟพี่
อ๋อ พ่อมึงตายไอ้เฮีย stack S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  H S โกคูโคตรโหดตัวนี้ดู เฮ้ยเกมมึงอยากให้กูเล่นแหละไอ้สัส โกคูใส่หนึ่งตัวอ่ะใส่หนึ่งตัว แล้วเอาอะไรอีกอีจิโกะอ่ะ ใส่ปะอีจิโกะหนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ศูนย์จุดเจ็ดสองตัว
พี่ดูดิ
buff ไหนวะ
ไอ ไอตัวฟาร์มเงินอะผมได้ buff ศูนย์จุดเจ็ดมา
ศูนย์จุดเจ็ดดูยังไงวะ buff ต้องไปเข้าไปดูใน buff อีกทีใช่ไหม
ข้างๆสุ่มตู้อะพี่มันจะมีตรงเนี้ย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวใส่อีจิโกะอีกหนึ่งตัวแล้วให้ใส่อะไรอีกใส่ไอเชฟเหรอ
ใช่ครับเชฟ
อ่ะใส่ไปแล้วสามตัว แล้วไปไหนต่อ
พี่ซีอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย
อยู่เซิร์ฟเดียวกันปะวะ มาถึงก็โหดเลยอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามเซิร์ฟพี่ซีก่อนผมออกก่อน
เนี่ยแต่
อ่าไหนพี่ลองสร้างด้วย
มันโหแม่งให้สร้างด่านหนึ่งเหรอมั้งยังไม่ได้ผ่านอะไรสักด่านเลยเนี่ย
โลกไม่ถูกต้อง
อ่ะลองดูเลย
พี่สร้างด่านหนึ่งยัง
นี่ไงสร้างแล้วสตาร์ท
อ่าเนี่ยผมเข้ามาได้ละ กดเริ่มเลย
สตาร์ทเลย โหลดนานจังวะพี่ชายโอ้โหเกม
ไม่พี่พี่อะโหลดนานจังอะ
นั่นน่ะดี
ผมเข้ามาวางตัวเรียบร้อยแล้วล่ะ
ถามจริงไอ้เหี้ยเป็นที่อะไรเนี่ย
<laughs> พี่
เน็ต
พี่ พี่โหลดนานจังอะ
เน็ต เน็ตทูเหรอไม่ใช่เน็ตกากเหรอ
ผมก็ใช้ทู ผมใช้ทูอยู่นะ
เฮ้ยแล้วเป็นไรอะเกมไอ้เหี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์กูจะหลุด
อ่าได้แล้วพี่
ครั้งแรกในการโหลดเปล่า
เนี่ยพี่พี่ กดด้านขวาอะมันจะมีความเร็วในเกมอะเห็นปะข้างล่างตัว Y อะ
อ่าอ่าเห็นอยู่
กด คูณสองไปเลย
มันไม่ให้กดว่ะยังไม่ให้กด ยังมือใหม่อยู่กะละมัง
ได้กดได้เลย
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะ
มันไม่ให้พี่กด
เกมมันจะไวขึ้น
มันไม่ให้พี่กด แล้วพี่ต้องวางอะไรบ้างวะเนี่ย
วางวางตังก่อนวางวางไอเชฟก่อน
อ๋อมันขึ้นให้ให้วางเลยว่าต้องวางตรงนี้
วางตรงไหนก็ได้พี่
วางแม่งเนี่ย
พี่กดตั้งค่าพี่
ต้องค่า <laughs> ไปไหนอะ
ตั้งค่า แล้วมันจะมี เลื่อนลงมาหน่อยนึงมันจะมีข้ามอัตโนมัติอยู่อะ
ตั้งค่าเลื่อนลงมาหน่อยหนึ่งตรงไหน อ๋อ auto อะไรเนี่ยเหรอ
ใช่ auto skip พี่
ปิดเลยนะเปิดเปิดให้เป็นสีเขียวนะ
ใช่ใช่พี่
skip scene อะไรที่เป็น skip skip ให้หมดเลยกัน เฮ้ยพี่เพิ่งจะวางไปได้ตัวเดียวเอง เกมเชี่ยอะไรนะกูได้ไม่เป็น ทำไมพี่วางไม่ได้วะตังค์ไม่พออะ
ตังตังพี่
ตังค์มีต้องเจ็ดพันหกนะ นี่ไง วางโกคูไปบ้าง
วางโกคูต้องวางข้างบนนะพี่ให้มันยิงข้างบนอ่ะ เห็นพุ่มไม้ข้างบนป่ะพี่
พุ่มไม้อ่ะวางข้างบนเลยเหรอ
ใช่มันเป็นตัววางข้างบน
<coughs> เฮ้ยวางเลยพี่ชายเฮีย
เห็นป่ะเห็นของผมป่ะ
มันไม่ให้พี่วางวะ เฮ้ยไปวางไม่ได้อะ เนี่ยอีจิโกะเสือกวางได้อะให้อัปเกรดด้วยอัพไปอะเงินกูเยอะหมื่นหกอ่าหมื่นสี่อ่าอัพไปดิกลัวอะไรอ่ะอ้าว ไม่ไปวางโกคูไม่ได้วะไอ้เหี้ยหงุดหงิดว่ะ
วางบนต้นไม้นะพี่
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยทำไมต้องวางบนต้นไม้วะ พี่ก็คิดว่าวางบนพื้น
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันที่แรกผมก็งง
อ๋อมันเป็นตัวที่บินได้อ่ะไอ้อัปเกรดเต็มแล้ว ทีนี้มันก็ไปไม่ถึงตัวยิงตัวยิงที่ทำเงินเดี๋ยววะ
ไม่ตัวที่ทำเงินวางไว้เฉยๆมันเวลา
เวลาฆ่าก็ได้เงินเหรอ
จบ wave อะ ใช่เวเวลาจบ wave มันจะได้ตังค์เพิ่มพี่
ต้องวางเยอะๆป่ะเนี่ย
ตังค์มันจะไว
พี่ต้องวางไว้เยอะๆวะ
มันวางได้สูงสุดสี่ตัวพี่พี่ต้องวางวางทั้งสี่ตัว
วางวางไม่อย่างนั้น พี่ดูแล้ว
เวลาด่านหลัง
นะ
ด่านหลังๆมันใช้ตังค์เยอะไงพี่ไอตัวห้าดาวอะ
พี่ดูแล้วเกมเฮียนี่ไม่เหมาะกับพี่ป่ะ
ใช่ของพี่มันต้อง
ดู
บูบูหน่อย
ไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะพอเล่นแบบเนี้ยเรามันจะหลับ
อืมงงด้วย
เออผมผมชอบไงเวลาทำงานแล้วมันปล่อย auto ได้ไง
พี่วางลงไปทับได้ปะวะไม่ได้เลยใช่ไหมเต็มแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่
วางแม่งตรงนี้แล้วกัน วางบนในนี้เลยได้ไหม เขาเรียกอะไรวะ เนี่ย ไอสัตว์นี่มันเจอกูวางแม่งบนนี้เลย
เฮ้ยย่าวางได้เว้ย
<laughs> เจอโกดิอ่าวางไป
มันตีไหมพี่
ตีป่ะไม่รู้ว่ะ บอกเอ้ยเหมือนว่าจะตีอยู่นะ ตีให้บอกวะ ตีอยู่มั้งใช่ไหม ตีแหละ
ไม่นะ
ตีปะ เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่ตีไม่ตี
<coughs> เหี้ยนะ
ไม่ตีหรือว่าเดินมาไม่ถึงก็ไม่รู้นะ เออไม่ตี
โอ้สภาพทำไงวะเนี่ย
ขายขาย
โอ้โห ขึ้นไปทำไม
โอ้ยไม่ต้องขายแล้วพี่เดี๋ยวก็จบละ
นี่ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้มัน มนุษย์ทดลองของด็อกเตอร์เวก้าพังนี่หว่า
เฮ้ยตีอยู่พี่ไอตัวบนพี่อะ
ตีเหรอ
ไอตัวมีไฟพี่ ไม่ตีตัวผมนี่หว่า
โอ้สภาพที่หลังอย่าขึ้นไปวางไว้บนนี้นะ <laughs> แม่งเออคิดว่าจะตีโถ จบแล้วเหรออะไรวะ ห้านาทีโอ้โห